สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกบิลมาพรหมญาณนะคะ ก็อย่างที่บอกกันไปเนาะว่าเราอะได้มีการเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับ พลังของครูบาอาจารย์นะคะ วันนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราจะมาดูกันในเรื่องของ ดวงของเดือนสิงหาคมนะคะ ของคนที่เกิดวันทั้งเจ็ดนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่วงนี้คือไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์อื่นเลยนะคะ เนื่องจากว่าคิวดูดวงคือแน่นเต็มทุกวันจริงๆ ต้องขออภัย พี่น้องทุกๆคนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเดือน สิงหาคมนี้เนี่ยดวงของคนที่เกิดวันทั้งเจ็ดจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ปิ่นคงจะต้องเอ่อรบกวนนะคะ กดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ แล้วก็เป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับแม่หมอปิ่นด้วยนะคะ และการทำนายในครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็เหมือนอย่างทุกๆครั้งนั่นก็คือ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างก็อย่าได้ว่ากันนะคะ โอเคค่ะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ไปชมกันค่ะ เอาละค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ก็พอดีพอดีนะคะ ได้เปิดใช้ไพ่สำรับใหม่ ซึ่งแบบ เอ่อ เป็นสำรับเล็กนะคะ แต่ว่าพลังงานเต็มเปี่ยมเหมือนเดิมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงเดือนสิงหาคมนะคะ ของคนที่เกิดวันพุธจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็ขออนุญาตเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ และครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะคะ ขอให้ได้สถิตอยู่กับข้าพเจ้าและทุกๆคนณที่นี้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของคนที่เกิดวันพุธด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มจากเรื่องทั่วไปกันก่อน โดยที่จะเปิดไพ่สามใบ เนื่องจากว่าไพ่ใหม่อะค่ะ มันเลยแบบยังกรีดไม่ได้ ไม่ได้มาก ไพ่ค่อนข้างลื่นนะคะ อ่ะ ไพ่ใบแรก โอ้ พระอรุณเทพบุตร ไพ่ใบที่สอง โอ้ พระพิฆเนศนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ อ่า เทพพุทธ เหมือนคนที่เกิดวันพุธเลยนะคะ เราต้องบอกเลยว่าโดยทั่วไปสถานการณ์ชีวิตของคุณเนี่ยค่ะ เฮ้ย คุณชีวิตของคุณเนี่ยจะได้มีการออกเดินทางเพื่อไปพบเจอสิ่งใหม่ๆนะคะ ใน โอ้โห ไพ่เดินทางคือชัดเจนมากนะคะ ก็คือหรืออาจจะแบบชีวิตไม่ได้อยู่กับที่เหมือนเดิมแล้วอะค่ะ แล้วต้องไปนั่นไปนี่คือต้องมีการเดินทางต้องมีการเคลื่อนไหวนะคะ ชีวิตดวงชะตาเนี่ยค่ะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง เอ่อ ได้รับในสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ สิ่งใดก็ตามแต่ที่คนวันพุธคิดที่จะทำในเดือนสิงหาเนี่ย บอกเลยว่าตัดสินใจทำไปเลยค่ะ โดยปราศจากความลังเล เพราะคุณคิดมานานมากพอแล้ว ว่าแบบ เอ้ย จะทำดีไหม จะทำดีไหม คือคิดมาตลอดเวลา เรียกได้ว่า คือ ตัดสินใจช้าสุดแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะ คือแบบเป็น nature ของคุณเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณคิดมานานแล้ว คุณคิดวางแผนมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขอให้คุณตัดสินใจลงมือทำได้เลยค่ะ แล้วมันจะมีความแบบฮึกเหิมอะคือแบบโลดโผนโจนทะยานกับสิ่งที่คุณแบบคิดอยากจะทำมานานมากเหลือเกินนะเนี่ยแหละคือสิ่งที่คนวันพุธต้องการมาโดยตลอดนะคะแบบคุณก็จะมีการทำแบบด้วยพละกำลังอันมหาศาลด้วยความสนุกสนาน เพราะมันเป็นสิ่งที่คุณชอบ และมันเป็นสิ่งที่คุณแบบว่าตัดสินใจได้ด้วยตัวเองอะว่าคุณจะทำอันเนี้ย ก็ขอให้คุณแบบทำไปเลยค่ะนะคะ แล้วก็ใดๆนะ มีการเดินทางอยู่ตลอดเวลา และการเดินทางเนี้ยแหละ จะเป็นการเดินทางที่เดินทางแล้วได้เงิน เดินทางแล้วได้ทรัพย์ เดินทางแล้วทำให้ชีวิตเนี่ยค่ะมีความเอ่อเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ กินอิ่มนอนหลับ โอ๊ยแบบสบายนะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยถือว่าการกินการอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ ไปได้เรื่อยๆ สบายๆ ฟีลแบบไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้แบบขัดสนอะไรใดๆนะคะ แล้วก็มีความประสบความสำเร็จในกับสิ่งทุกๆสิ่งที่คุณทำค่ะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานนะคะ อ่ะ ไพ่สำรับเล็กกระทัดรัดเหมาะกับมือนะคะ ก็จะสับง่ายหน่อย เรื่องของการงานไพ่ใบที่หนึ่ง เทพจันทร์ ลังเลอีกแล้ว ภวิษณุกรรม โอ้ยเจ้าแม่เจ้าพ่อโปรเจกต์ ต่อไปนะคะ โอ๊ย เทพอังคารเนี่ยแหละค่ะ คือการเดินทางของคุณนะคะ ที่เกิดวันพุธ ต้องบอกเลยว่าคุณมีความลังเลอีกแล้ว แบบอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะ ว่าคุณ คุณเลิกลังเลเถอะ คุณตัดสินใจทำเลยค่ะ มันเหมือนกับว่า อ่ะแน่นอน คือมันรู้สึกไม่ปลอดภัยเนาะ พอมาถึงทางแยก แล้วมันต้องเลือกว่าคุณจะไปซ้ายหรือว่าจะไปขวาดี แต่อย่างที่บอกนะคะว่าคุณคิดมานานมากแล้วอะ แล้วก็ใดๆคือคุณไม่ได้คิดแบบผ่านๆด้วย คือคุณคิดมาแบบโดยการกลั่นกรองสติปัญญาทุกสิ่งทุกอย่าง คือคุณมีแบบสติสัมปชัญญะครบถ้วนสมบูรณ์ในการคิด วางแผน แล้วก็ เอ่อ แบบเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้อง เอ่อ คุณไม่ต้องลังเลแล้วนะคะ คุณตัดสินใจทำไปได้เลยค่ะ แล้วก็ เอ่ สำหรับบางคนนะคะที่คิดว่าเอ๊ะจะทำอะไรดีนะก็ต้องบอกเลยว่าหนึ่งในโปรเจกต์ของคุณนั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยความงามน้ำผู้หญิงความเอ่อแบบสปาหน้าเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือคุณสามารถที่จะทำได้นะคะแต่ใดๆคือคุณต้องต่อสู้หน่อยเพราะว่าธุรกิจประเภทเนี้ยมันเป็นธุรกิจแบบ Red Ocean นะคะคือมันค่อนข้างที่มีคู่แข่งเยอะนะคะเพราะนั้นแล้วคุณต้องทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากๆคุณต้องบุกคุณต้องลุยคุณต้องบูนะคะแล้วมันจะประสบความสำเร็จพูดง่ายๆคุณต้องเสียเหงื่อก่อนนะแล้วมันถึงจะได้มาซึ่ง ซึ่งซึ่งความสำเร็จซึ่งเงินทองซึ่งตำแหน่งหน้าที่ต่างๆนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำเองนะคะก็คือคุณอยู่ในช่วงของทางแยกเหมือนกันไม่รู้ว่าจะเลือกทำสิ่งไหนดีนะคะแต่ใดๆคือคุณเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าไงอะ คนเก่งอะทุกคนก็จ่ายงานมาให้คุณนะเออเนี่ยเอาไปเลยโปรเจกต์นี้ไอ้นี่ทำได้นั่นทำได้คือแบบก็กลายเป็นว่าทุกอย่างมาอออยู่ที่คุณแล้วคุณก็รับมาทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกันนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าปฏิเสธไปนะคะก็เลยกลายเป็นแบบว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ร้านโปรเจกต์นี่แหละแม้กระทั่งคนที่ทำงานประจำด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ใดนะคุณน่ะก็คือแบบเป็นพวกที่ทำเพื่อสังคมอ่ะโอ้ยคือแบบมีอุดมการณ์ทำนองเนี้ยนะคะคือแบบว่าเออไม่ได้ไม่ได้ทำเพื่อที่หวังจะให้ตัวเองประสบความสำเร็จหรือว่าไต่ไปได้สูงมากกว่านี้แต่ว่าเออช่วยเขาอะไรทำนองเนี้ยนะคะต้องก็กลายเป็นว่าช่วยเขาแต่มาหนักเราแทนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็กลายเป็นว่าเหมือนมีคุณคนเดียวนั่นแหละที่แบบขี่ควายบุกลุยออกไปรบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันเหนื่อยค่ะเพราะนั้นมันก็เลยเกิดความสับสนที่คุณว่าเอาไงดีวะจะปฏิเสธเขาตอนนี้ทันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่า ถ้ามันไม่ใช่งานของคุณมันไม่ใช่เรื่องของคุณก็โอนกลับไปให้เอ่อคนที่เขาเคยรับมาก็ตะก็แล้วกันแต่ตัวคุณนั่นแหละจะทำหรือเปล่าเพราะเหมือนกับว่า เออช่วยช่วยเขาเป็นฟีลเนี้ยนะคะก็ปฏิเสธไม่ลงสุดท้ายก็ต้องแบบทำก็ต้องเหนื่อยเอานะคะไม่ว่าจะเป็นงานของตัวคุณเองหรือว่าแม้แต่กระทั่งงานของเอ่อคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ทำไปเถอะแล้วก็มันจะประสบความสำเร็จดีแต่มันเหนื่อยมากและในเรื่องของการงานสำหรับบางคนนะคะอาจจะต้องมีการ เดินทางนะคะเพื่อไปทำงานซึ่งเป็นการเดินทางที่ไม่ง่ายเลยไม่ไกลก็ทุรกันดารเป็นฟีลนี้นะคะคืออาจจะต้องแบบว่าไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ยมันเหนื่อยกับการเดินทางมากกว่าที่แบบเหนื่อยกับการทำงานด้วยซ้ำไปนะคะก็ขอให้เอ่ออดทนนะคะแล้วก็ฟันฝ่าต่อไปนะคะก็อาจจะหมดช่วงไม่ไม่นานหรอกนะคะที่จะต้องแบบเดินทางแล้วเหนื่อยแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันในเรื่องของการเงินกันนะการเงินของคนที่เกิดวันพุธจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบที่หนึ่ง พรานบุญจับนางมโนรา ไพ่ใบที่สอง พญายมราช และไพ่ใบสุดท้าย พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ เอาละค่ะ สำหรับการเงินนะคะ ต้องบอกว่า เอ้ย เอาจริงๆเนี่ย คุณในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณก็จะมีแบบโชคในเรื่องของการเงินที่มันมีเข้ามา ทำให้มีการหมุนเวียนที่ดีขึ้น มี cash flow ที่คล่องขึ้น แต่ไม่ได้ถือว่าร่ำรวยอะไรนะคะ ก็คือแบบเหมือนแบบพอ พอมีพอกินพอใช้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยค่ะ ไอ้ cash flow ที่มันดีขึ้นตรงเนี้ย มันยังไม่สามารถที่จะที่จะทำให้ชีวิตของคุณมันโบยบินไปได้อย่างอิสระ แบบมีอิสระทางการเงินได้มากขนาดนั้น เพราะคุณมีบ่วงหรือว่ามีชนักบางอย่างที่ติดหลังอยู่ ซึ่งนั่นก็คือในเรื่องของหนี้สินต่างๆที่คุณมีนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าถึงขั้นที่ มีหนัง จดหมายศาลส่งมาแล้วนะคะ ในเรื่องของการแบบว่าต่อรองประนอมหนี้อะไรต่างๆนะคะ ก็ขอให้คุณไปจัดการไปเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่า เอ่อ พอมันเคลียร์ได้แล้วเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ในเรื่องของ เอ่อ การเงินของคุณเนี่ยค่ะ มันค่อยๆแบบ ตัดในเรื่องของปัญหาออกไปได้ทีละอย่างสองอย่างนะคะ ถ้าคุณไม่เคลียร์นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าคุณอาจจะเจอในเรื่องของข้อหาบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะคะ กระบวนการชั้นศาลนู่นนี่นั่นอะไรพวกเนี้ย มันทำให้ชีวิตของคุณอะแบบมันยากมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปเคลียร์ให้จบนะ แล้วก็ใดๆนะคะ ก็คือ เอ่อ ถ้าคิดที่จะทำ อะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อธุรกิจการงาน ขอให้ทำคนเดียวจะดีที่สุดนะคะ เพราะถ้าได้มีการร่วมหุ้นหรือว่าร่วมลงทุนกับใครแล้วเนี่ยค่ะ มีเกณฑ์มากว่าจะถูกหลอกถูกโกงนะคะ มีเงินเข้ามาดีขึ้นแล้วปรากฏว่า เอ่อ อาจจะมองโลกในแง่ดี เพราะ เอ่อ ไว้ใจนู่นนี้นะคะ ก็อาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ทำให้การเงินมันต้องสูญเปล่าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะนั้นถ้าจะทำอะไรดูดีๆนะคะ ถ้าทำอะไรลองทำในเลเวลที่คุณคนเดียวสามารถทำได้ดูก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อป้องกันในเรื่องของ เอ่อ การถูกหักหลังถูกโกงได้ค่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันนะคะ ความรักวันพุธ อ่า กุมารทอง ความรักวันพุธ อ่ะ พระวิษณุกรรม ช่วงนี้พระวิษณุกรรมออกบ่อยมาก และโมรา ในเรื่องของความรักนะคะ เอ่อ สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็จะเหมือนกับว่า อ่ะ กิ๊กกิ๊กกักกักไปไม่ค่อยได้แบบว่าจริงจังอะไรกับใครนะคะ ก็แบบออกแนวบริหารเสน่ห์อะไรทำนองนี้นะคะ <coughs> แล้วก็เที่ยวเล่นไปวันๆนะคะ ก็แบบ อ่ะ พาคนนั้นคนนี้ไปกินดื่มเที่ยวนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในใจของคุณน่ะ อยากที่จะให้ความรักมันเป็นไปแบบที่ตัวเองต้องการ ซึ่งแบบที่คุณต้องการคือมันออกแนวแบบไปทาง นิยายรักประโลมโลกไปสักนิดนึงนะคะ ซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วก็ไอ้เรื่องของ เอ่อ ความคิด เอ่อ ทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องของรัก เอ่อ ความรักของคุณเนี่ยค่ะ มันจะนำพาให้ชีวิตของคุณเนี่ยค่ะ อันเนี้ยแบบไปเฟิร์สเขาแบบเหมือนกับว่าออกแนวจีบเขาให้แบบให้ใจหรือว่าคนนู้นคนนี้ให้ใจมาคุณก็คิดไปแล้วว่าคนนี้เนี่ยจะต้องแบบเป็นว่าที่สามีเป็นว่าที่ภรรยาของเราในอนาคตแน่นอน ซึ่งบอกเลยนะคะว่าใจเย็น ถ้าคบกับใครมีใครเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งแบบว่าคุณเข้าไปในชีวิตเขาหรือเขาเข้ามาในชีวิตคุณก็ตามแต่ ขอให้คบหาดูใจกันไปนานๆก่อนค่ะ เพราะมันมีเกณฑ์มากว่ากลายเป็นรักสามเศร้า ชิงรักหักสวาทเกิดขึ้นเกิดแบบเกิดขึ้นได้นะคะ เขามีเจ้าของแล้วหรือยัง คนที่เราคุยด้วยอยู่นะตอนนี้ เขาโสดจริงไหม ไม่ใช่ว่าปากเขาบอกโสด แล้วคุณก็เชื่อเขาเลย คนสมัยนี้คือเรื่องแบบเนี้ยเชื่อถืออะไรไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องสืบเสาะหาความจริงค่ะ เพื่อที่ จะได้ไม่ต้องเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของรักสามเศร้าแบบนี้นะคะ มันไม่มีใครได้ เอ่อ มันไม่มีใครแบบมีความสุขอะนะคะ เพราะนั้นแล้วดูดีๆค่ะ สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าดูแลบุตรหลานท่านสักนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบ เล็กๆน้อยๆ ชนนั่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะ หรือว่าไปชนกับตัวอุปกรณ์บางอย่าง หรือว่าของมีคมที่อยู่ในบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเก็บของมีคมให้ไกลจาก เอ่อ มือบุตรหลานท่านสักนิดนึงนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะคะ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของมีคมอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างที่จะอันตรายมากนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เอ่อ อ้าว จบแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไปดูแล้ว ต้องขออภัยนะคะ ดูเพลินนะคะ ก็ เอ่อ ก่อนจากลากันไปในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องรบกวนนะคะ ช่วย เอ่อ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ช่วยแบบกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นค่า เอ่อ ค่าครูเล็กๆน้อยๆให้กับแม่หมอปิ่นนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ